สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวนนทลีพรศักดิ์สุริกุลนะคะ เป็นประธานกลุ่มเตรียมสหกรณ์บ้านสุวิจิตรพัฒนาค่ะ อยู่เป็นสมาชิกเลขที่ 10 ค่ะ แล้วก็เป็นปี 2554 เป็นมา 12 ปีแล้วค่ะ 2515 อายุ 50 ปี จบการศึกษาสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ปวส สาขาช่างผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า มีคู่สมรส ชื่อสมศักดิ์แซ่เตินมีบุตร2คน ผู้ชายอยู่ม.3 ผู้หญิงอยู่ป.6 อายุ 11 เข้ามาอยู่ในโครงการที่พระราชนีท่านจัดให้คือโครงปี 2543 ทำเกี่ยวกับตอนแรกเราก็มาปลูกมันรับจ้าง แล้วก็ทำไปทำมาเราก็ไม่มีรายได้เพียงพอกับการเลี้ยงครอบครัว ทางนี้ทางสถาบันวิจัยโครงการหลวงก็มาส่งเสริมในการสอนให้ปลูกผักพืชในฤดูหนาว แล้วก็ปลูกผักที่ทนฝนทนแล้ง คือให้เราก็เลยแนะนำการปลูกเมลอน ปลูกมาแล้วก็ขายตามให้กับหน่วยงานราชการ แล้วก็ขายทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ปัญหาของเราคือเราไม่มีรถยานพาหนะในการขนส่งไปขายในตัวเมืองที่เขามีตลาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะเมลอนของเรานะคะ เราปลูก2สายพันธุ์ค่ะ พันธุ์นี้คือพันธุ์ของจันฉาย ระยะการปลูกเก็บเกี่ยวนะคะ จะอยู่ที่ 35 วัน ตอนนี้คืออยู่ที่เริ่มทำความหวานอยู่ในช่วง 15 วันทำความหวานก่อนที่จะทำการเก็บเกี่ยวค่ะ ตอนนี้พันธุ์คือพันธุ์จันฉายของเราค่ะ นะคะเรามาดูสายพันธุ์ที่2ค่ะ คือพันธุ์ของสารคามสวีทค่ะ เป็นพันธุ์ที่กรอบเหมือนกันค่ะนี่ค่ะสารคามนะคะ เป็นพันธุ์ที่กรอบใช้เวลาเก็บปลูกก็ 70 วันเหมือนกัน แต่พันธุ์นี้จะใช้เวลาเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 40 วันค่ะ พันธุ์นี้ค่ะ นี่นะคะเป็นเมลอนที่เราบล็อกให้มันได้สี่เหลี่ยมเป็นพันธุ์ที่ลูกค้าสั่งออเดอร์มาโดยทำให้มันแปลกๆไม่เหมือนเขาค่ะ